สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจากแอป TikTok กันได้ง่ายๆ และทำได้ฟรี แต่ว่าตอนนี้ตัวแอปที่ใช้ในการดาวน์โหลด ก็เจอปัญหาด้านกฎหมายทำให้ไม่สามารถดาวน์โหลดได้อีกครับ ส่วนแอปอื่นๆที่ทำได้ก็คิดค่าใช้จ่ายต้องซื้อแอปไม่ได้ฟรี แต่แอพดีเป็นศรีคู่เครื่องสัปดาห์นี้ ผมมีแอปที่เคยแนะนำกันไปก่อนหน้า ที่เพื่อนๆสามารถใช้ในการดาวน์โหลดรูป ดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook Instagram และ Twitter และตอนนี้สามารถดาวน์โหลดคลิปจาก TikTok ได้ด้วยทำได้ฟรีไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Explore แอปนี้แจกให้ใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่รีบโหลดกันก่อนก็ดีนะครับ เพราะบางทีรีวิวไปแนะนำไป คนไปดาวน์โหลดกันเยอะๆ ตัวแอปเปลี่ยนจากฟรีเป็นขายก็มีครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานก็ง่ายมาก ให้เพื่อนๆเปิดแอป TikTok ไปยังคลิปที่ไม่สามารถดาวน์โหลดจากตัวแอปได้โดยตรง จากนั้นแตะปุ่มรูปลูกศรด้านล่าง ในกรอบเมนูที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นว่าคลิปนี้ไม่สามารถบันทึกวิดีโอได้ ไม่มีตัวเลือกคำสั่งในการบันทึกวิดีโอครับ แต่ไม่ต้องห่วง ให้เพื่อนๆแตะปุ่มคัดลอกลิงก์ จากนั้นกลับไปยังหน้าจอ Home แล้วเปิดแอป Explore เพื่อนๆจะเห็นว่าลิงก์ที่เรา Copy ไว้จะถูกวางลงในแอปโดยอัตโนมัติครับ หรือถ้าลิงก์ไม่มาหรือ Copy ลิงก์ใหม่ ให้แตะ Paste from Clipboard ก็ได้ครับ จากนั้นแตะปุ่มดาวน์โหลดได้เลยครับ ขั้นตอนในการดาวน์โหลดจะเริ่มต้นขึ้น ให้รอจนการดาวน์โหลดสำเร็จเรียบร้อย เพื่อนๆสามารถดูคลิปต่างๆที่ดาวน์โหลดมา ด้วยการแตะคำสั่ง go to downloads แล้วแตะเปิดดูได้เลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นตัวคลิปยังถูกดาวน์โหลดไปเก็บไว้ในแอปรูปภาพ เพื่อให้เราเปิดดูได้ง่ายๆ แชร์ได้ง่ายๆด้วยครับ ด้วยวิธีง่ายๆทำได้ฟรีนี้ เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดคลิปจาก TikTok Facebook Instagram หรือ Twitter มาเก็บไว้ดูในเครื่องดูแบบออฟไลน์ได้ ไม่ต้องมีเน็ต แอพดีเป็นศรีคู่เครื่องแบบนี้ไปโหลดกันให้ไวเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ